รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเชิญพบกับอ้นศรีพันธ์และน้องแก้วอัครวิทย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหนูอยากรู้กวนกวนเด รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมมองโลกใบนี้อย่างมีความสุขและสนุกสนานผ่านมนุษย์ตัวเล็กๆที่เรียกว่าเด็กอย่างน้องแก้วนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นหน้ากรุ้มกริ่มใส่พี่เลยวันนี้มีคำถามมาถามพี่อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จะถามพี่ว่าอะไรครับ
คนอะไรมีเก้าขาครับ
คนอะไรมีเก้าขาคนไม่มีเก้าขาคือคนไม่สบายสิครับ
ไม่ใช่ครับ
คนไม่ใช่คนนะสิครับ
ไม่ใช่ครับ
คนอะไรล่ะครับมีเก้าขา
คนกำลังเดิน
คนกำลังเดินทำไมไม่มีเก้าขาครับ
ก็หนู1 2 3 4 5 6 7
อ๋อคนเดินก็เลยกำลังก้าวขาไหนครับเชิญทางนี้หน่อยครับน้องแก้วครับ
8 9
มานี่เลยตอนนี้แก๊งก๊วนกวนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเจอเขาเลยนะคะขอเสียงปรบมือกับน้องคิมน้องโฟกัสน้องพลอยค่ะ เชิญค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันนะคะ1 2 3
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวทีละคนนะคะคนแรกชื่ออะไรครับ
น้องโฟกัสครับ
น้องโฟกัสนะครับต่อไปค่ะ
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยแล้วก็
น้องคิมครับ
สุดยอดเลยแต่ละคนก็มีความสามารถพิเศษมาด้วยใช่ไหมครับน้องแก้ว
ใช่แล้วครับ
เริ่มที่ใครดีเอาที่น้องโฟกัสก่อนดีกว่า
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ ตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับมือจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจว่าเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่า
มาตอบคำถามดีกว่า หลังจากที่เราเต้นก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จกันมากแล้วนะ <laughs> วันนี้กติกาก็คือ จะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ดู VTR พอชม VTR ปั๊บก็จะมีคำถามมาถาม พอถามปั๊บก็ตอบง่ายมากเลยเดี๋ยวพี่จะบอกคะแนนก่อนนะคะคำถามทั้งหมดมี4ข้อ ซึ่งก็จะมีคะแนนด้วยกันนะคะ ข้อ1มี
1 คะแนน
ข้อ 2 ข้อ
2 คะแนน 3 คะแนน
3 และข้อ4
10 คะแนน
ทุกคนจะต้องตั้งใจเล่นห้ามคุย ถ้าคุยจะโดนเขกโต๊ะและจดชื่อให้คุณครูนะคะ <laughs> บรรยากาศจะเหมือนในห้องเรียน พร้อมแล้วหรือยังคะดูเหมือนไม่พร้อมเลย ทั้ง3คนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดู VTR คำถามแรกกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
พี่อย่ามายุ่งกับผม ผมบอกพี่แล้วนี่นี่นี่ ขันติ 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 อดทนอดทนต้องมี มันก็มี limit อะไอ้
VTR นี่ก็คือเป็นหมากับแมวตีกัน แมวเขาก็ไปยั่ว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 หมาหนูเคยเห็นไหมที่บ้านหนูเลี้ยงหมาแมวเปล่า
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงอ่ะบางคนก็เลี้ยงบางคนก็ไม่เลี้ยงคำถามอยู่นี้นะคะคำถามกวนกวนเด็ก
หนูไม่เลี้ยง ถามว่า
ถามว่า แมวตัวนี้เนี่ยจะโดนหมากัดหรือเปล่าเพราะไปยั่วเขามากอ่ะข้อ1โดน ข้อ2ไม่โดนค่ะอ่ะที่น้องโฟกัสก่อน
โดนครับ
โดนเพราะว่า
เพราะว่าไปตีหมามันมาก
อะไรนะ
ไปตีหมามันมากครับ
หมามันก็ทนไม่ไหวอะเนาะ
ใช่ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
1 เอ้ย 10%ครับ
<laughs> มั่นใจ 10% 10 จาก 100แปลว่ามั่นใจไม่มาก แต่จะตอบว่า
โดน
โดนแน่นอนอะน้องพลอยล่ะคะ แมวจะโดนหมากัดไหมคะ
โดน
เพราะอะไรคะน้องพลอย
หมามัน เอ้ยแมวมันทำหมามากเกินไปหมาก็เลยโกรธ
หมาโกรธเนาะก็ทนไม่ได้ ก็เลยไปงับหัวแมวเลย น้องพลอยว่างั้น น้องพลอยตอบว่าโดนนะคะ คุณคิมล่ะคะเฮีย โดนไหมครับ
โดนครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าแม่ไปทำมันนะครับ
โอ้ทำไมแล้วน้องคิมคิดว่าทำไมแมวถึงไปทำมันล่ะ
เพราะว่ามันอดทนไม่ไหวสิครับ
หรอหมาอาจจะทำมันก่อนหน้านี้อย่างนี้
ครับผม
แมวก็เลยไปทำ
ครับผม
ทั้ง3คนตอบว่าแมวโดนหมากัดแน่นอนนะคะ ตอบตรงกันทั้ง3คนแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าแมวจะโดนหมางับหัวหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กับรายการหนูอยากรู้
กวนกวนเด็ก
กลับเข้าสู่รายการหนูอยากรู้กวนกวนเด็กนะคะเบรกที่แล้วเราถามไปว่าตกลงเนี่ยแมวจะโดนหมากัดหรือเปล่าเป็นสงครามเย็นระหว่างแมวกับหมานะคะเดี๋ยวไปชมเฉลยกันเลยว่าตกลงแมวจะโดนหมางับหรือเปล่าชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
พี่อย่ามายุ่งกับผม เดี๋ยวพี่จะเจอแบบนี้ นี่ นี่ขันติ ขันติขันติต้องมีความอดทนสันติภาพสันติภาพอยู่คู่โลก สู้ นี่นะพี่นี่นะพี่ นี่ขันติ สันติเท่านั้น ที่จะอยู่คู่โลก
สรุปว่าแมวไม่โดนหมากัดนะจ๊ะหมามีความอดทนอภัยให้กับแมวเห็นไหมล่ะสรุปไม่โดนเพราะฉะนั้นคะแนนทั้ง3คน0คะแนนปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งหน้าเสียเพราะว่าเรายังมีอีก3ข้อข้อที่2นี่กี่คะแนนครับน้องแก้ว
2 คะแนน
2คะแนนเป็นเรื่องราวของความน่ารักของมาสคอตรู้จักมาสคอตไหมคะ
รู้จักครั
โอ้ดังมากดังมาก <laughs> มาสคอตเป็นไงครับ
บ
สภาพของมาสคอตเป็นไงครับ
มันจะเป็นแบบให้พวกเราอะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
โอ้นั่นน่ะเนาะมันเป็นตุ๊กตานะมันเป็นตุ๊กตาแล้วก็มีคนอยู่ข้างในไงเคยเห็นเปล่าเขาเรียกว่ามาสคอตไปดูความน่ารักของมาสคอตกันค่ะ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
นี่ครับ ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับนอกจาก จะเชียร์แล้วผมยังมีฝีมือครับดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาผมคุยดูมาดผมซะก่อนเอาช่วยกันเชียร์หน่อยแล้วเอาจะอึ้งจื๋ย
คำถามอยู่ตรงนี้
ก็เด็กถามว่า
กวนเด็กถามว่ามาสคอตคนนี้เนี่ยนะคะจะชูตบาสลงแป้นหรือเปล่าข้อ1ลงข้อ2ไม่ลงค่ะ
ไม่ลง
น้องโฟกัสว่าไงครับ
ไม่ลงครับ
ไม่ลงเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าถ้ากระโดดขึ้นมาแล้วมัน อาจจังหวะบางอย่างมันก็จะไม่ลงอะครับ
อ๋อจังหวะบางอย่างอาจจะไม่ลงคือไม่ไปลงตัวบนอากาศอะเนาะมันจังหวะมันไม่ได้อะเนาะก็เลยไม่ลง มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
100อันนี้มั่นใจมากกว่าข้อแรกมั่นใจแค่10ไงคราวนี้คิดว่าไม่ลงแน่นอนใช่ไหมครับน้องพลอยค่ะลงหรือไม่ลงคะ
ไม่ลงค่ะ
ไม่ลงเพราะอะไรถึงไม่ลงคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขา อาจจะตกก็ได้
เขาอาจจะตกก็ได้คุณคิมครับลงหรือไม่ลงครับ
ลงครับ
ลงแน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10,000%ครับ
10,000%เลยว่าลงแน่นอนเพราะอะไรครับทำไมถึงมั่นใจมาก
เพราะว่ามันลงเพราะเขากระโดดไปสงสัยว่าเขาจะลงอะครับ
ฮะ
มันสงสัยว่าลูกม้ามันจะลง
เหรอ
แล้วเขาก็ตก อย่างปลอดภัย
อ๋อคือตัวเขาตกด้วยแล้วก็ลูกก็ลงไปในแป้นด้วย
ครับผม
มั่นใจเลยว่าลงแน่นอนถ้าเป็นเราชูตอะลงมา ไม่ลงเพราะอะไรครับ
เพราะเราตัวเล็กหน่อย
เล็กหน่อย
บางทีเราก็ไม่ได้ครับ บางทีเรายังไม่เคยทำอะครับ
อ๋อเรายังไม่ชำนาญแต่ว่าไอ้ตัวเล็กหน่อยคงไม่ใช่อ่ะเนาะเอาโอเคเราไปชมกันเลยนะคะว่าตกลงว่าลงหรือไม่ลงค่ะ
ใช่แล้วครับ ไปโชว์เลยดีกว่าครับ
นี่นอกจากจะเป็นกองเชียร์ผมยังหล่อครับผมยังมีฝีมือดูซะก่อนนะครับนี่ดูมาดผมครับนี่ ดูสิครับว่าจะลงหรือไม่ลงนะเน้นๆเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยวับวิปิ้วโอ้โหโอ้โห
สรุปว่าลงนะคะแล้วแป้นก็หักลงมาด้วยแต่ไอ้แป้นหักเนี่ยเป็นของแถมไม่เป็นไรแต่ว่าลงแน่นอนน้องคิมตอบถูกไปคนเดียวได้2คะแนนเก่งมากตบมือตัวเองหน่อย โอ้ดีใจดีใจดีใจมากต่อไปอีกข้อหนึ่งนะคะข้อนี้ดูให้ดีๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นยังไงจะขี่ออกไปหรือว่าจะยังไงเนี่ยนะคะไปชมคำถามเลยค่ะ
ไปโชว์กันเลยดีกว่าครับ
หนูสวยค่ะ ฉันสวยกว่าหนูสวยกว่าค่ะฉันสวยกว่า ฉันสวยกว่า
แหมก็อยากจะบอกทีมงานนิดนึงว่า น่าจะใช้ระดับพริตตี้เลยเนาะน้องแก้วเนาะคำถามถามว่าใครในหนึ่งคนนี้เนี่ยจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป คนซ้ายหรือคนขวา ทุกคนรู้จักซ้ายมือขวามือใช่ไหมคะซ้ายมือคือข้างไหนยกมือ ซ้าย ขวา ซ้ายขวาขวาขวา เอาตอบเลยใครจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้อหนึ่งคนซ้ายข้อสองคนขวา คิมครับ
หนูว่าคน
คิดดีๆนะคิดดีๆนะ
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายขวาขวา
ขวาเพราะอะไรครับขอเหตุผลหนึ่งอย่างครับ
ถือหมวกกันน็อกครับ
เพราะเขาถือหมวกกันน็อกเพราะฉะนั้นคนที่ถือหมวกกันน็อกจะต้องเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปชัวร์100%โอเคน้องคิม
ไม่ใช่100 10,000%
10,000%มั่นใจ 10,000%อีกแล้วคนขวานะคะเอารอแป๊บหนึ่งนะคะต่อไปน้องพลอยคนซ้ายหรือคนขวาคะ
คนซ้าย
อุ้ยใบหน่อยดิใบเพื่อนหน่อย
คนซ้ายหรือคนขวา
ทำไมถึงคิดว่าคนซ้ายล่ะ
อันคิดว่าเขาอาจจะขับก็ได้
เพราะอะไรเขาถึงเป็นเขาล่ะ เพราะคนขวาเขาก็ถือหมวกกันน็อกนะเขาอาจจะพร้อมกว่าไง
อ่าน่า ถ้าสมมติคนซ้ายอ่านน่าจะฝากเอาไว้อ่ะ
เชื่อพี่แก้วเปล่า หนูว่าคนซ้าย โฟกัสครับ คนซ้ายหรือคนขวาครับที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ขวาครับ
ขวาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขา ถือหมวกกันน็อกอยู่เขาก็เลย เวลาที่มอเตอร์ไซค์ล้มเขาอาจ จะมีหมวกป้องกันหัวไว้อยู่เพราะว่าป้องกันหัวแตก
อ๋อคนที่ถือหมวกกันน็อกก็ต้องเป็นคนขี่ออกไปเพราะว่าหมวกกันน็อกป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุป้องกันหัวแตก ไปดูการตกลงว่าจะเป็นคนซ้ายหรือคนขวาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
นี่รถฉันเธอไม่ต้องมายุ่ง <laughs> ไม่ใช่รถฉันฉันไม่ยุ่ง <laughs> ฉันไปละ <laughs> ยืนอยู่คนเดียวแล้วกัน <laughs> บ๊ายบาย
คนขวานะคะสรุปคนขวาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแต่ว่าคนขวาขี่ออกไปเนี่ยไม่เท่าไหร่งงคนซ้ายนี่แหละค่ะทำไมเขาไม่ bye bye คนขวาเขามา bye bye เราทำไมล่ะคะงงมะเพราะว่าคนขวาออกไปแล้วก็น่าจะ bye bye เพื่อนถูกมะอยู่ดีก็หันมา bye bye เราอะคนซ้ายนี่เขาก็สติสตังค์ไม่ค่อยดีเนาะสรุปข้อนี้นะคะน้องคิมกับน้องโฟกัสตอบถูกค่ะ คะแนนตอนนี้ก็คือน้องโฟกัส3คะแนนนะคะน้องพลอย0คะแนนและน้องคิม5คะแนน แต่ว่าช่วงหน้ามีคะแนนกี่คะแนน
10 คะแนน
10คะแนนคนที่คิดว่าจะชนะอาจจะไม่ชนะก็ได้อย่างน้องพลอย0คะแนนอาจจะชนะแต่เพียงผู้เดียวเลยก็ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะกับรายการหนูอยากรู้กวนกวนเด็ก กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหนูอยากรู้กวนกวนเด็กนะคะคำถามนี้เป็นคำถามตัดสินแล้วข้อ 4 มี 10 คะแนนเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจดู VTR เป็นอย่างดีนะคะข้อสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับเรื่องหมัดหมัดมวยมวยน้องพลอยอาจจะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่แต่ว่ารอดูไปพร้อมๆกันดูซิว่าจะตอบกันได้หรือเปล่าไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
มาดูนักมวยฝ่ายน้ำเงินนะครับขึ้นเวทีนะครับข้ามเชือกไปแล้ว ฝ่ายแดงขึ้นเวทีครับ ขวาไม่เข้าดีกว่าซ้าย ขวาถ้าจะทางจะดีกว่านะ ขึ้นทางไหนดีโอ้โห ถึงจะหล่อเนี่ย
คำถามถามว่าที่นักมวยคนนี้เนี่ยจะข้ามเชือกข้างขวาหรือข้างซ้ายหรือ
กวนกวน
กวน ข้อ1ซ้าย2ขวา3กวนกวน ตอบเลยครับ ข้างไหนครับ
ข้างขวาครับ
ข้างขวาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าข้างขวาอาจจะขึ้นได้สบายกว่าค่ะ
ข้างขวาขึ้นได้สบายกว่าถนัดเงี้ยเหรอ แล้วเวลาถ้าสมมติว่าโฟกัสจะขึ้นข้างไหนครับ
ข้างขวาครับ
เพราะโฟกัสถนัดขวา แต่ว่าเขาอาจจะไม่ขึ้นข้างขวาก็ได้นะ ให้เปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10,000%
10,000%เลียนแบบพี่คิมด้วยอ่ะมั่นใจ 10,000%เลยว่าขึ้นข้างขวาแน่นอนยืนรอก่อนมา ต่อไปน้องพลอยซ้ายขวาหรือกวนกวนจ๊ะ
ขวา
ขวา
เบอร์อ่านน่าจะเป็นก้นตัวหรือซ้าย
โอ้โห แต่มีการใบ้ให้กันนะ โลกมันไม่ยุติธรรมเลยอะ เปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยนมั่นใจข้างขวาไม่เชื่อพี่แก้วเหรอพี่แก้วเขาใบ้แล้วนะเมื่อกี้ ไม่เชื่อเรามั่นใจในตัวเองว่าตอบว่าข้าง
ขวา
แน่นอนข้างขวา
ข้างซ้ายข้างขวาหรือกวนกวน
นี่คือใบ้แล้วนะ
ซ้าย
ซ้ายเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเหมือนว่าเขาจะข้ามข้างซ้ายอะครับ
ไหนอะท่าไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเขาจะข้างซ้ายอะ
เพราะ
ไหนลองทำท่าสิ
เขาเหมือนว่าเขาจะทำอย่างนั้นแล้วเขาก็จะขึ้นนะ
อ๋อเหรออ๋อเหมือนเอียงว่าจะยกขาซ้ายแล้วอย่างเงี้ยเหรอครับ
เพื่ออ่านน่าจะแบบว่ากวนกวนหรือขวา
โอ้บางทีก็อาจจะเปลี่ยนเป็นขวาเลยก็ได้นะเพื่อนก็ตอบขวาทั้งสองคนนะทำไมเราตอบซ้ายคนเดียวล่ะ มั่นใจไหมมั่นใจในตัวเองไหม ว่าซ้ายแน่นอน มั่นใจตอบว่าข้าง
ซ้าย
ซ้ายนะคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันค่ะ
20,000
ฮะ
20,000
20,000% แล้วถ้าสมมติว่าไม่ใช่นี่เราตกงบลงมาตัวแตกเลยนะไม่เป็นไรถือว่าเรามั่นใจในตัวเองแล้วไปชมเฉลยกันเลยนะคะว่าตกลงว่าพี่เขาจะก้าวข้างซ้ายข้างขวาหรือว่ากวนกวน
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
นักมวยฝ่ายน้ำเงินขึ้นเวทีนะครับลอดเชือกไปแล้วรูปหล่อทีเดียวนะครับทางฝ่ายแดงนะครับ ขวาดีไหมไม่เอา ซ้ายดีกว่าซ้ายท่าทางจะดีกว่าโง่เฮงจะดีกว่าเยอะรับรองคราวนี้จะ ไปทางนี้แหละ
สรุปคำตอบก็คือกวนกวนไม่ขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวากลิ้งลงทางข้างล่างเลยเห็นไหมบอกแล้วว่ารายการเราเนี่ยอย่าเชื่อในสิ่งที่ตามองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็ได้อุตส่าห์ใบ้แล้วก็ไม่ตอบสรุปก็คือกวนกวนไม่มีใครได้คะแนนไปเลย ค่ะมาสรุปคะแนนกันนะคะตอนนี้น้องโฟกัสได้3คะแนนน้องพลอยโบ0คะแนนและน้องคิม5คะแนนผู้ชนะวันนี้คือน้องคิม เป็นไงครับเราเป็นผู้ชนะในวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
ดีใจสนุกสนานไหมครับ
สนุกครับ
สนุกก็เชิญทุกคนทางด้านหน้าหน่อยค่ะ ค่ะขอฝากข่าวกันนิดนึงนะคะทางททบ 5 เชิญชวนบริจาคเงินช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากการสู้รบค่ะโดยโอนเงินผ่านบัญชีที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนะคะและอีกหนึ่งเรื่องนะคะวันนี้ก่อนที่เด็กๆจะกลับบ้านพี่มีคิงคองบุฟเฟ่ปิ้งย่างมอบ gift voucher มูลค่า800 บาทให้กับน้องๆด้วยนะคะคนละ1ใบและมอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านอีก1รางวัลนะคะโทรมาหลังจากรายการได้เลยค่ะแล้วก็จะจัดส่งให้นะคะวันนี้เป็นยังไงคะเด็กๆสนุกไหมคะ ให้มาอีกมาไหม มาไหมคะเขินตลอดตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการเลยนะคะน้องคิมมีอะไรจะพูดครับ
จะมาอีกครับ
มาอีกวันไหนอะครับ
มาหลายวันแล้วครับ
มาหลายวันเลยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเราค่ะกรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่ของการประกันชีวิต Best Brain เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
บริษัท UCI Media จำกัดสตูดิโอถ่ายทำรายการครบวงจรครับบริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการครับ
Police TV ทีวีตำรวจ Memory Radio คลื่นแห่งความสุขและอารมณ์ดี
ยาหม่องตราถ้วยทองครับ
และทิปโก้ซุปเปอร์คิดค่ะ สำหรับวันนี้ความสนุกสนานก็หมดลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการหนูอยากรู้กวนกวน
หนูอยากรู้ ท่านวัน
ชะอูซ